โอ้เต็มแล้ว ผู้หน้าดินสวยมากเลย หน้าดินสวยอยู่ครับ อ่ะมาดูเจ้าวาเลนไทน์ต่อครับผม แหมวันนี้ก็รับบทบาทอยู่กับทีมงานนี้ไม่รู้ว่าจะกี่วันครับ เทปากบ่อครับอีกสามเที่ยว อู้วันนี้น่าสงสัยน่าจะเป็นป่ายางเก่าครับนี่ มีต่อยางด้วย นะครับกับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับ ยังอยู่กับเจ้าวาเลนไทน์ครับผม อยู่ ว่าอยู่กับทีมงานโชครัตดาครับ นี่เจ้าวาเลนไทน์วันนี้วันที่สองครับได้มาอยู่นี่ครับผม นี่ก็คนขับของเขาเองครับ คนขับอ่าของทีมงานโชครัตดา หรือว่าเสียหมูครับเสียหมู งานนี้จวดอย่างเดียวครับเจ้าวาเลนไทน์ครับ เจ้าหกล้อถูกใจเลย นี่ครับ เร็วมากครับไม่มีโหลดครับ ตอนเช้านี่เปิดแอร์ไม่ได้นะหนาว <laughs> เสี่ยหมูบอกว่าแน่เอ้ย อ่าแอร์วาเลนไทน์นี่หนาวมากครับ ขนาดเมื่อวานนี้แดดร้อนๆนี่ยังเย็นเลยเขาว่าอย่างนั้น นี่ แต่ตอนเช้ายังเปิดไม่ได้ครับเย็นจัด อ่าส่วนรถเสี่ยหมูนี่ก็ กำลังซ่อมแซมครับผมหรือว่าเปลี่ยนซีลมอเตอร์สวิงครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยได้เอาเจ้าวาเลนไทน์ครับผมมาช่วยงานครับ นู่นแหละจน น่าจะอยู่จน อ่ารถเขาเสร็จ รถเสี่ยหมูเสร็จนะครับผมเจ้าวาเลนไทน์น่าจะได้อยู่นี่ก็น่าจะหลายวันครับ เร็วจุดจัด สี่ทันนี่ตักสบายสบายครับเจ้าวาเลนไทน์ เห็นเสี่ยหกบอกว่าสี่คันนี่ ตักไวมากครับ เฮ้ย โอ้ยทำบาปลูกใช่ปะ <coughs>
เดี๋ยวมาไหมมันลงมากได้เหมือนกันน่ะร้อยน่ะ ก็ไปเอาอ่ะ โอ้ยก็บ่ย่างไปเอาเนาะ
นี่ อู้มันลั่นเหมือนกันหรือว่าท่อเล็กนี่ อู้ดินข้างล่าง ดินสมองเลยว่ะ นี่ก็เทนี่แหละครับนี่ เทตรงนี้แหละ นี่ก็ดินสวยอยู่นะครับ นี่น่าจะเป็นป่ายางครับ ใส่เยอะเหมือนกันครับ งานเที่ยว <laughs> พ่อให้ไปเทนู่นลูกให้ไปเทนี่สรุปเจ้ายังไงเนี่ยฮะ พ่อก็จะให้ไปเทนู่นลูกก็จะให้เทนี่ เอ๊ะ
ไปตั้งแต่รถไถก็มาด่าแต่แบบไป
นี่ก็เทจอๆเลยครับนี่แหละเขาเรียกว่างานทอยปากบอ ชนไปเลย นี่ วันท้ายแบบว่าสบายสบาย ถือว่าเร็วครับเจ้าวาเลนไทน์นี่ รถทอยสี่คันครับอยู่นี่ครับ
กลางกลางเนี่ยไปทำงานเร็ว เนี่ยเลยก็กลาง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  เต็มเลย ก็คือ คือ
โอ้ปิดประตูแล้วเว้ย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ